เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับ EZA Goku Super Saiyan สาม และบูเด็กแดงเข้ามาแล้ววันนี้สดๆร้อนๆแบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเลยเข้ามาตอนบ่ายสามเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ใช้ได้นะครับ เพราะว่าตามหลักคือประกาศ EZA เข้ามาเนี่ยตามสไตล์dokkan มันจะมีการลีลาชักช้าไงสักวันสักสองวันอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเข้ามาเลยหลังจากประกาศข่าวถือว่าดีมากๆนะครับ อัปเดตเร็วขึ้นเยอะเลย โดยที่การมาของ EZA โกคูกับบูเด็กเนี่ย นี่จะเป็นหนึ่งในคู่ที่เริ่มตำนานใหม่นะครับ เริ่มแบบเข้าสู่ยุค สิบ ปีแบบแท้จริงและอันนี้คือแท้จริงเลย จริงๆมันมันก็ตั้งแต่ไดมะแหละ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งไปอีก ผมให้เลยว่าไอตัวโกคูเนี่ยเป็นตัวละคร ที ยู อาร์ EZA ที่เก่งที่สุดแล้วในปี สองพันยี่สิบห้า ถึงแม้มันจะต้นปีอยู่ก็เถอะนะ เพิ่งเพิ่งเริ่มไม่กี่วันเองกูให้เก่งสุดในปีนี้แหละ บ้าหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าเก่งกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งปีแน่นอน เก่งกว่า แอล อาร์ หลายๆตัวด้วยซ้ำ เก่งยังไงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มพูดถึงความสามารถหลังจากการ EZA กัน ก็หลังจากการ EZA นะครับ ผู้นำมันก็จะนำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ Battle of Fate แล้วก็ Accelerated Battle นะครับ คีบวกสามประมาณนี้ ตัวก็เป็นตัวละครเก่าอะเหมาะกับเป็นตัวลูกทีมมากกว่า ส่วนท่าไม้ตายเนี่ยในร่างต้นก่อนนะครับ ก็คือ Super Saiyan สอง Goku ท่าไม้ตายของเขานะครับจะเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ตัวเองแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ก็คือ Greatly Raise เอ ที เค Defense แล้วก็มีโอกาส High Chance ในการ stun ศัตรูได้ โอกาสที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Passive เนี่ยมันโคตรจะสั้นกระชับ แต่ว่าแลกกับความโหดที่แบบไม่ต้องอะไรเยอะ เรียกได้ว่าพูดน้อยต่อยหนักนะครับ อย่างแรกมีการตั้งต้นค่าเอฟเฟกต์ติดตัวเนี่ยก็คือคีบวกสอง เอ ที เค Defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นมีการตีเบิ้ลธรรมดาหนึ่งครั้งลุ้นโอกาสที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในการติดเป็นท่าไม้ตาย แล้วก็มีโอกาสในการตี critical ติดตัวที่ Great Chance ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนความสามารถอื่นๆก็คือจะเป็นการบวกหลังโจมตีท่าไม้ตายนะครับ ตัวนี้มีการบวก เอ ที เค Defense เพิ่มขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตาย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยหากว่าตัวละครตัวนี้นะครับมี เอช พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่านั้นมันจะได้รับ buff เพิ่มเติมก็คือคิบวกสอง แล้วก็ defense เนี่ยบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับการติดการ์ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ หากว่าเงื่อนไขเราเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ในร่างต้นที่แบบแต่เดิมมันก็โคตรบานอยู่แล้ว คือ damage อะหลัง EZA เราหวังพึ่งได้ ซึ่งหลัง EZA ก็หวังพึ่งได้มากขึ้นจริงๆ แต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะเอาการ์ดเข้ามาด้วยนะครับ มีการ์ดมาด้วยมี defense บวกหลังยิงที่โคตรเยอะอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เนี่ย skill แค่นี้ แต่เชื่อผมเถอะว่าแค่นี้เพียงพอแล้ว <laughs> แค่นี้คือแม่งก็เก่งตั้งแต่ร่างต้นแล้วนะฮะ มีทั้ง damage หลังยิงที่แบบโคตรมหาศาลเลย แค่ร่างต้นนี่ก็ defense ไปหลักล้านสบายๆครับผมบอกให้ แต่ว่าประเด็นก็คือในร่างซูเปอร์ไซยาสามนะครับ มันจะ เดือดกว่านี้ไปได้ไกลมากๆ เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขการกด Active Skill กันก่อน ก็คือการแปลงร่างเป็นร่าง สาม เงื่อนไขในการกด Active Skill เนี่ยสามารถกดใช้งานได้นะครับ หากว่าเรามีเลือดที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่า แล้วก็เวลาในเกมเนี่ยผ่านไป สาม turn นะครับ นับ turn ทั้งหมดของเกมนั้นเลย ถ้าเงื่อนไขครบเนี่ย คุณก็สามารถกด Active Skill แปลงร่างได้ ในร่าง สาม นะครับ ท่าไม้ตายจะจะเปลี่ยนไปนะฮะ เอฟเฟกจะเป็นการเพิ่ม damage ตัวเองที่ Massive Raise นะครับ เพิ่ม damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Greatly Raise Defense ก็คือเพิ่ม Defense ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง turn พร้อมกับเช่นเคยนะครับ มีโอกาสในการ stun ศัตรูที่ High Chance นั่นเอง ก็คือเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายหลังแปลงร่างเนี่ย damage มันจะเพิ่มเพิ่มพูนมากขึ้นเลย เพราะว่ามันเพิ่มต่อเอฟเฟกต์ไม้ตาย หนึ่งครั้งนี่คือ damage เด้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน turn นั้นนะครับ มันนับว่าเยอะมาก มาลองดู passive หลัง EZA กัน อย่างแรกก็จะเป็นค่าพลังติดตัวตั้งต้นนะครับ ร่าง สาม มีอะไรกันบ้าง ก็อย่างแรกจะมีการตั้งต้นมาให้เนี่ยคิบวกสามนะครับ เอ ที เค Defense บวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นนะ มีการโจมตีธรรมดา สอง ครั้ง โจมตีเบิ้ลธรรมดา สอง ครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยลุ้นโอกาสที่ High Chance ในการติดเป็นท่าไม้ตายได้ใน สอง ครั้งนี้ลุ้นเอา แล้วก็ต่อมาจะเป็นความสามารถที่ว่าหากว่าเข้ามาใน turn แรกเนี่ยมันจะได้อะไรนะครับ มันจะมีแค่ buff ตรงนี้อย่างเดียวก็คือมีการติดการ์ดมาให้ หนึ่ง turn แรกนะครับ การ์ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แค่ turn แรกเท่านั้น ก็คือหลังแปลงร่างเนี่ยมีการ์ดมาเอาไว้คอยป้องกันโกคูให้อะไรแบบนั้น turn แรกก็จะถึกหน่อยนะฮะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นหัวข้อของการได้รับ buff หากว่าโกคูเนี่ยทำการโจมตีนะครับ โจมตีเอ่อโจมตีธรรมดา โจมตีท่าไม้ตาย แล้วก็เป็นเรื่องของ buff จากการจำกัด turn ต่างๆ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน อย่างแรกก็คือโกคูจะมีการได้รับ เอ ที เค Defense เนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้เลยเมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายนะครับ ก้อนหลังยิงอันมหาศาลมาอีกแล้ว คล้ายกับร่างต้นนั่นแหละ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นการได้รับคิบวกสาม เอ ที เค บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตี แล้วก็มีโอกาสในการตี Critical ที่ Great Chance นะครับ เป็นเวลาให้ หก turn แรก ตั้งแต่ที่ว่าตัวละครตัวนี้เข้ามาใน turn นั่นหมายความว่า หก turn แรกจะได้รับ buff ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าหลังจากครบ หก turn เนี่ยเข้า turn ที่ เจ็ด buff ตรงเมื่อกี้ก็จะถูกหักลงไปบ้างส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังมีแบบความอยู่ในรากเหง้าของมันอยู่ก็คืออ่ะอย่างเงี้ยมีการบวก เอ ที เค มาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตี แล้วก็มีโอกาสในการตีคิที่ High Chance drop ลงมา ส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องของการที่ว่ามันจะได้รับ buff เพิ่มขึ้นต่อการโจมตีท่าไม้ตายที่ทำนะครับ ซึ่ง buff ที่ว่าก็คือโอกาสในการหลบเนี่ยบวกขึ้นครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบวกสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับนะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อท่าไม้ตายที่ทำได้ ยิ่งโจมตีไม้ตายเยอะก็ยิ่งทำให้ตัวนี้ก็หลบได้ แล้วก็มีลด damage แถมขึ้นไปอีกนะ คือ <laughs> เก่งชิบหายเลย และความสามารถสุดท้ายก็จะเป็นหัวข้อ buff ที่ว่าจะได้ขึ้นมาหลังจากที่ว่าโกคูเนี่ยวน turn ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งผ่าน turn ไปนานเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ buff เพิ่มขึ้นขึ้นมา ซึ่ง buff ที่ว่าก็ไม่ต่างจากอันที่แล้ว นั่นก็คือโอกาสในการหลบเนี่ยบวกเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่จะรับนะครับเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวน turn ที่ผ่านไป ยิ่งผ่าน turn เยอะก็ยิ่งนั่นแหละ ได้รับ buff ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น buff ในการหลบแล้วก็ลด damage อ่ะถ้ารวมจากสองอย่างแล้วก็คือได้มาสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มันถือว่าเยอะมาก เพราะว่าลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แบบครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วไอ้ตัวนี้หลังยิงมันก็แบบมันก็มี defense หลังยิงบวกเยอะมากๆเลยฮะ นับว่าคือต้นเกมมันแรงสุด แต่ late game มันอาจจะพลัง damage drop แต่มันก็ยังคงเก่งอยู่อ่ะ คุณคุณพอ get ไหมมันยังคงแบบแทงได้ดีงามมากๆ ก็เลยเป็นตัวละครที่ว่าไม่ไม่ได้กาก late game แล้ว เผลอๆเนี่ยหก turn เนี่ย buff ตรงเนี้ยมันก็นานพอในการรีบปิดฉากด่านได้ด้วยซ้ำนะครับ กับ damage ที่มันจะทำได้ ก็เดี๋ยวต้องมาลองดูว่า damage ในเกมจริงในหก turn แรกเนี่ย มันจะสะใจได้ขนาดไหน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมใส่สุดจริงๆ ผมอัพลิงก์สิบปลดดาวรุ้งนะครับ แล้วก็เน้นไปที่การอัพเบิลนำไปเลยตัวนี้ควรอัพเบิลนำอยู่แล้วเนี่ยผมใส่เบิลยี่สิบห้านะครับ แล้วก็จะเน้นไปทางบวก skill off damage ล้วนๆเลย คือเรียกได้ว่าหลัง EZA นี่ stat การ์ด เอ เค ผมแม่ง สองหมื่นเก้าร้อย อ่ะ กูนึกว่าตัว แอล อาร์ ฮัลโหล <laughs> เอช พี สองหมื่นสามพัน damage สองหมื่นเก้าร้อย defense หนึ่งหมื่นสี่พัน น่ะ โอ้โห stat มันโหดเหี้ยมอำมหิตมากเลยนะฮะ มาไม่ไหวแล้วครับ ผมอดใจที่จะได้ test พลังของพี่แกไม่ไหวและรอมานานมากก็เดี๋ยวเราไปลอง test พลังของโกคูซูเปอร์ไซยาสามแปลงร่างกันดีกว่านะครับว่าจะเดือดได้สักขนาดไหนกันเชียวนะฮะ มาเลยทุกคนมันถึงเวลามานานแล้วล่ะ บอกเลยว่าเดือด เอาง่ายๆคือร่างต้นผมว่าแม่งก็ยิงขึ้นหลักยี่สิบล้านได้อะผมคิดผมเชื่อว่าอย่างนั้นอะผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าดูทรงมันน่าจะทำถึงอยู่นะจากพลังหลัง EZA ของมันนะครับ คือต้องย้ำอีกครั้งว่าการที่ว่าบวก เอ ที เค Defense หลังโจมตีถ้าไม่ตาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโคตรจะไม่ขำเลยโคตรจะแบบว่าเอาจริงไม่ตลกครับผมบอกเลยแล้วบวกกับว่า stat ของการ์ดมันก็แบบอย่างที่บอกอะหลัก สองหมื่น ตั้งต้นมาให้แล้วอะเอฟเฟกต์แม้ตายก็บวกไม่น้อยบวกครั้งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค Defense ผมขอบอกเลยว่า ยี่สิบ ล้านไม่เกินจริงถึงไหมเดี๋ยวมาลองดูนะครับลิงก์กับโกฮังด้วยนะได้หลายลิงก์เลยเกือบ full link นะครับจังหวะนี้นี่ก็จะขาดแค่ลิงก์เดียวคือลิงก์ Experience Fighter นะครับขาด damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าโหดมากแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปกันเลย Defense ตั้งต้นเนี่ยมาดูก่อนอะ defense ตั้งต้นแบบไม่มี support อะไรเลยนะครับ สามแสนเก้า ครับ พระเจ้าช่วย สามแสนเก้า แล้วจังหวะนี้เราเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวละครตัวนี้มีการติดการ์ดแน่นอน สามแสนเก้า มีการ์ดเนี่ยบางจังหวะช่วง phase แรกๆด่านไหนตีไม่แรงมากอ่ะไปยืนค้ำช่องหนึ่งก็ได้นะเว้ย กับการที่ว่ามี defense สี่แสนแล้วมีการ์ดมาให้อ่ะบางจังหวะนี่ยืนช่องหนึ่งได้เลย แล้วยิ่งหลังยิงไม่ต้องพูดถึงนะครับ defense บวกหลังยิง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากท่าไม้ตายจากการติดเบิ้ลบราบาบานะฮะมันไปหลักล้านสองล้านได้เลยครับ พูดจริงไม่อวยมันไปหลักสองล้านได้แล้ว damage สิบหกล้านนะครับตีดอกแรก ถ้ามันติดเบิ้ลก็จะเด้งให้มัน damage เยอะกว่านี้ได้อีก ถ้าเบิ้ลหนึ่งครั้งก็จะไปหลักแบบ สิบเจ็ดสิบแปด ล้านได้เลยแต่เบิ้ลธรรมดาแล้วก็ธรรมดาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แม่ ก็ต้องขอบอกเลยว่าไม่ตลกจริงๆนะฮะเรียกได้ว่ามันเอาเรื่องไปไหนไม่รู้เหมือนกัน คือแบบ <laughs> มันโหมันสิบหกล้านในร่างต้นนะ คือแค่มี sup ในร่างต้นแม่งยี่สิบล้านได้จริงๆทุกคนแค่มี sup สักคนหนึ่งอ่ะมา sup ให้สัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะโกคูร่างต้นน่ะทำหลักยี่สิบล้านได้เลยแล้วก็มีการตีเบิ้ลของมันด้วยเพียงแค่ว่าเมื่อกี้เราโชคร้ายไงไม่ได้ติดเบิ้ลท่าไม้ตายนะครับเบิ้ลไม้ตายทีก็ไปอีกดอกอ่ะเกือบยี่สิบล้านนะครับเมื่อกี้ทั้งที่ว่าไม่ได้มี support นะฮะทีนี้อ่ะโกคูสามของเราโผล่มาแปลงร่างนะฮะเดี๋ยวรอตัวสีเหลืองแปลงร่างตามเนี่ยบอกเลยว่ามันแน่นอนโหดมันฮาละบอกเลยเราได้แปลงร่างเลยโอ้โห จะรออะไรล่ะครับผมไม่อยากลีลา ผมไม่ไหวแล้วผมเงี่ยนโกคูสามไปเราแปลงร่างกันเลยดีกว่าฮะ มันยังคงเท่ยังไงอย่างนั้นจริงๆฮะ การที่ว่าแปลงร่างแล้วก็ยืนอยู่อยู่บนภูเขาอย่างเงี้ย มันเท่มากจริงนะโกคูสามนี่แบบเป็นร่างที่ผมชอบสุดแล้วในภาค Z นะเอาจริงรวมทั้งภาคซูเปอร์ผมก็ชอบร่างสามเหมือนกันมันเป็นร่างที่แบบว่าโคตรขลังอ่ะเอาจริงมาเราไปลุยกันเลยนะฮะ บอกเลยว่าสิบเจ็ดนี่ลาก่อยได้เลยผมอ่ะใจจริงอ่ะผมไม่อยากให้โกคูสามสีม่วงอ่ะเก็บลูกแก้วเยอะด้วยซ้ำเว้ย เพราะผมมองว่าแบบ เก็บเยอะไปอ่ะเก็บแค่นี้พอไม่ต้องถึงหกลูกเนาะเดี๋ยวมันยิงสิบเจ็ดตายก่อนเพราะว่าผมอยากเห็นโกคูสามสีเหลืองแล้วติดเบิ้ลบ่อยๆไงอ่ะมาลองดูกันนะครับ defense ตั้งต้นเนี่ยไม่มี support เหมือนเดิมเลย สองแสนแปดหมื่น ก็จะเห็นได้ว่า defense เนี่ยมันน้อยกว่าร่างต้นนะครับมันน้อยกว่าตรงนี้คือน่าจะได้แค่น้อยกว่าในด้านของตั้งต้นแหละเพราะว่าหลังยิงโกคูสามเนี่ยไอ้ร่างแปลงมันมีความ ความดีกว่าที่ว่าเออมันได้ลด damage เพิ่มขึ้นด้วยจากการโจมตีท่าไม้ตายอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ไอ้ defense หลังโจมตีอ่ะมันบวกเยอะกว่าร่างสองไง เพราะว่าร่างสองเนี่ยมันมีตั้งต้นมาให้มากกว่าก็จริงมีการ์ดให้ก็จริงแต่ว่าหลังโจมตีร่างสามกินขาดผมว่าอย่างนั้น นะครับ แต่ว่า turn แรกร่างสามก็มีการ์ดนะให้แค่ turn เดียวนะครับ หลังจากครบหลังจากวนกลับมาใหม่ก็การ์ดหายไปแล้ว มาลองดู damage พระเจ้าสามสิบสี่ล้านดอกแรกไม่มี support แล้วลุ้นคีลุ้นเบิ้ลได้เบิ้ลธรรมดาหนึ่งอีกรอบหนึ่งธรรมดาไหมธรรมดาจากเส้นทางไม้ตายเป็นสามสิบเก้าล้าน จากสามสิบสี่ล้านติดไม้ตายหนึ่งครั้งดีดเป็นสามสิบเก้าล้านนะครับ ทั้งที่ว่าไอ้สองดอกแรกอ่ะเป็นเบิ้ลธรรมดาหมดเลย คุณพอจะนึกภาพออกไหมว่าถ้าเกิดว่ามันติดเบิ้ลท่าไม้ตายทุกครั้งอ่ะไอ้สองครั้งเมื่อกี้ damage มันจะไปได้ไกลขนาดไหน ถ้ามันไม้ตายสองครั้งเมื่อกี้นะครับผมบอกเลยว่ามันดีดไปแบบ ห้าสิบกว่าล้านอ่ะห้าสิบกว่าล้านได้เลยแบบเกือบหกสิบล้านได้เลย คงจะประมาณแบบห้า ห้าสิบเจ็ดล้านอะไรแบบนั้นน่ะเออห้าสิบห้าล้านอะไรอย่างเงี้ย ถึงได้ฮะ แล้วเมื่อกี้ไม่มี support มันยังดันไปได้ขนาดนั้นน่ะคุณดู damage ดิ คุณรู้หรือยังว่าทำไมผมถึงให้มันเป็นตัวละคร ที ยู อาร์ ให้ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า ถึงแม้มันจะต้นปีก็ตาม กูนึกภาพไม่ออกว่ามันจะโหดได้กว่านี้อีกไหมขนาดมันจะขนาดไหนกันเชียวว่าปีนี้มึงจะเอาอะไรขนาดนั้นวะ เราอยู่ในยุคที่ว่าตัวละครแม่งทำ damage ร้อยล้านต่อคนกันง่ายขนาดนี้เลยเนี่ยบ้าหรือเปล่าวะคือเมื่อกี้อาจจะอาจจะไม่ได้เบิ้ลไม้ตายให้เห็นความมันแต่ว่า phase เนี้ยอาจจะได้เห็นความมันถ้าโกคูเรามัน มันอยากโชว์นะถ้ามันอยากโชว์นะครับถ้าโกคูแกโชว์อ่ะ ถ้ามันโชว์ความแบบ นะความตึงของตัวมันเองอ่ะ มันจะเดือดเลย จังหวะนี้กำลังมาครับเลือดเต็มฮะ สิบเจ็ดฟรีเซอร์นะครับเดี๋ยวผมจะทำการอย่างนี้เลยแล้วกันผมจะโชว์ damage ไปเลยก็คือใช้ item นะครับสองชิ้นตรงนี้ลด damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซับ เอ ที เค Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage เปิดมาหนึ่งครั้งสามสิบห้าล้านนะครับอัดเข้าไปจังหวะนี้ ขอเบิ้ลไม้ตายบ่อยๆอยากเห็น เพราะรู้ความอลังการงานสร้างของด้าน damage แล้วแหละธรรมดาหนึ่ง ติดคิไม้ตาย สามสิบเก้าล้านห้า ห้าแสนนะครับ อืมเตะเข้าไป คือโอ้โห damage มันสุดมากอะ่ะ แล้วก็อีกรอบนึงนะครับอันนี้ตีสามครั้งอันนี้คือตีสามครั้งนะครับดีไปแล้วสี่สิบสามล้าน damage ดู damage มันดิไอ้เหี้ย พอแล้ว โอ้หยุดสักทีอะไรอย่างเงี้ย คือจังหวะไหนมันคึกขนองตีสี่ครั้งบอกเลยว่าสงสารศัตรูได้เลยครับ เตรียมแบบว่าเตรียมจัดงานศพให้ศัตรูได้เลยอ่ะ คือแบบมันเอาเรื่องมากนะครับ damage ของมัน ตัวม่วงแม่งดู drop ไปเยอะเลย เอาจริงเล่นก็ยาก ตัวเหลืองคือแบบแม่งแบบ เหมือนไปอีกขั้นหนึ่งไปแล้วอะทั้งที่ว่าแม่งก็ได้ EZA แบบใกล้ๆกันนะ ไม่ได้รอนานอะไรเลย แต่ว่าแบบแม่งไปคนละขั้นกันเลยครับ แต่อย่างน้อยต่อให้ตัวม่วงเล่นยากอะผมก็จะมองว่าตัวม่วงไม่ได้ไม่ได้ตกถังขนาดนั้นอะมันยังเล่นได้กับความที่ว่ามันการันตีคีการันตีเบิ้ลของมันเนาะอย่างไอโกคูสามสีเหลือง EZA ล่าสุดเนี่ย มันแรงจริงเว้ยผมไม่เถียงเลยมันแรงแบบแรงจริงๆแรงจัดๆแต่บางทีก็นะ สัก turn นึงอย่างเงี้ยคุณอาจจะได้แค่แบบว่านั่นแหละ คุณอาจจะได้แค่เท่าไหร่อ่ะยิงได้แค่สี่สิบล้านจบ เพราะว่ามันไม่ยอมติดเบิ้ลให้คุณ <laughs> มันมีไงไม่ยอมติดคีไม่ยอมติดเบิ้ลนะถ้าคุณโชคร้ายจริงเล่นไม่ขึ้นก็เป็นไปได้ แต่ว่าตามหลักก็คือนั่นแหละครับ มันจะเวอร์อย่างนั้นอยู่แล้ว มันควรจะแบบมันควรต้องติดเบิ้ลสักครั้งแหละ ยังไงก็แล้วแต่ damage มันก็ดูดีกว่าครับ ตายแน่เลยกู ไม่น่ารอด ให้ <laughs> โกคูสามถ้าถ้าแกหลบนะ แล้วแกโชว์สวนกลับแบบหมัดฮุกเข้าไปอ่ะ ลองไหมแบบโชว์จังหวะเทพปะจังหวะปราบเซียนอ่ะไม่มีใครแบบเอาอะไรได้แล้วไงก็โชว์ไปเลยดีกว่า มาขนาดนี้แล้วก็ต้องโชว์แล้วล่ะนะครับ ถ้าเกิดว่าโกคูสามมันฟุกหลบขึ้นมานะ มันมีโอกาสในการหลบไงแต่ว่ามันต่ำอยู่นะ ต่อให้มันเต็มก็แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะยากอยู่เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าหลบได้จะเดือดมาก หลบได้ปุ๊บแล้วสวนกลับไปเลยอ่ะเดือดบอกเลยว่าเดือดนะฮะ ขอแค่หลบไม่ตาย <laughs> หลบได้ไม่ได้มาลองดู ลด damage เราใช้หมดแล้วด้วยไง ฮึบเต็มเต็มเลยนะฮะไม่รอดนะฮะ เพราะผมมองว่าถ้ามันหลบได้กับ damage ของมันน่ะสามสิบสี่สิบล้านนะถ้ามันคีหลายๆดอกอ่ะผมว่าอัดโกฟีดแบบ เกือบตายได้เลยคิดว่าน่าจะเกือบตายน่าจะไม่ตายน่าจะเกือบนะฮะ เพราะมันต้องมานั่งลุ้นติดเบิ้ลอะไรของมันอีกมันก็ยากอยู่เหมือนกัน มาครับ คราวนี้ผมจะมาลองเล่นกันกันกับด่านของตัวซูเปอร์จาเนมบ้าที่มันเป็นด่าน skill off ประจำตัวนะ ก็ด่านเนี้ยตีแรงตั้งแต่ต้นเลยผมมองว่าโกคูสามเนี่ย น่าจะเหมาะกับการเล่นอะไรแบบนี้เหมือนกันมันจะเป็นคือตัวเนี้ยมันจะเล่นในด่านเกมเร็วเกมยาวก็ได้แค่ว่าอาจต้องเล่นระวังหน่อยอ่ะเออเพราะว่าล่างต้นมันหลังยิงมันถึกก็จริงนะแต่กับด่านเนี่ยผมว่าหลังยิงก็คงน่าจะโดนเดือดเดือดได้ไอ้ด่านเนี่ย แทบทุกตัวละครในเกมต่อให้เป็นตัวถึกแท้งๆอ่ะ ต่อให้มึงถึกมาจากไหนก็ต้องควรใช้ item ป้องกันว่ะ ตัวละครที่แบบว่ายืนรับแบบง่ายๆตั้งแต่ turn แรกกับด่านนี้ได้มันมันมันแบบมันน้อยมากๆเลยนะมันมีหรือเปล่าวะ เพราะเจเนมบ้าด่านนี้ damage แรงมากๆเลยครับต้อง item ป้องกันไปและที่ผมมองว่าตัวโกคูสามเราน่าจะเหมาะก็คือ ขอแค่มันได้แปลงร่างอ่ะเออขอให้มันได้แปลงร่างคือจบ เนี่ยอย่างเปิดมาเนี่ย turn แรกนะครับให้มันวนกลับมาให้ได้ครับถ้ามันวนกลับมาได้เนี่ยเออน่าสนใจ แต่ว่าประเด็นก็คือ ต้องอย่างนี้ว่ะ อ่ะ อย่างนี้แล้วกันนะแล้วก็ใช้เทมกันไว้ครับ ตัวดักหน้าไม่ดีเท่าไหร่ต้องให้โกคูตัวฟรีเราไป tank แอล อาร์ โกคู Z เล่นได้อยู่แล้ว มา รอบนี้จะมี support แล้วก็ full link ด้วยนะครับ <laughs> defense ตั้งต้น สี่แสนสอง หมื่น โอ้พระเจ้า item ไม่ใช่ไหมไป มาลองดูกัน อันเนี้ยน่าจะเปิดมา ยี่สิบ ล้านได้สำหรับร่างต้นในตอนนี้เพราะจังหวะ turn นี้มันดีไปหมดเลยนะครับทั้งเรื่องของการมี support จากโกคูฟรีตัวนี้นะครับตัว แอล อาร์ ที่ support ให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ตัวคู่ลิงก์เป็นตัว full link ด้วยกับโกคูสองที่ได้ EZA ไปล่าสุดนะฮะสีม่วงตัวเก่าแหละ damage เปิดมานะฮะยี่สิบล้านเป๊ะๆเลยเห็นปะ ล่างต้นก็ขึ้นยี่สิบล้านได้โถ แต่ว่าต้องลุ้นหน่อยครับตัวใช้ดวงในการทำ damage ติดคีหนึ่งเบิ้ลธรรมดาเช่นเคยนะครับตามหลักสูตร จบมา <laughs> ยังไงอย่างนั้นอ่าไม้ตายมาแล้วถ้าเรากดวิสเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเยอะเท่าไหร่นะ อุ้ยยังสามแสนว่ะด่านแม่งแรงเกินนะดิ ถ้าเราไม่ใช้เราตุยเราตุยไปแล้วฮะเราไม่รอดครับไม่เหลือฝุ่นบอกเลย แล้วไอเนี่ยมันจะเอาไงวะถ้ามึงไม่หลบขึ้นมามึงโดนหนึ่งดอกมึงกลับบ้านเก่าอะเนี่ย ต้องหลบแล้วเพื่อนโกคูสองโชว์หน่อย นะ โชว์โชว์เพื่อนมึงหน่อย <laughs> โกคูสองวงแหวนกับไม่มีวงแหวนโอเคเกือบเกือบได้วงแหวนอันที่สองแล้ว มีวงแหวนหนึ่งอันไม่ชอบไงอยากมีวงแหวนสองอันบนหัวอะไรอย่างนี้เกือบตาย รับธรรมดาหนึ่งครั้งได้ก็ถือว่าบุญแค่ไหนเลยครับแสนเก้าเกือบตายไปเมื่อกี้ คือเซเนบ้ามัน damage เดือดก็จริงสามารถฆ่าให้ทุกคนเลยตั้งแต่ turn แรกก็จริงแต่ว่าถ้าโกคูสามพระเอกของเราได้แปลงร่างเนี่ยเราก็สามารถทำกับกันใส่มันได้นะครับขอแค่ยื้อเวลาสักหน่อยฮะเพราะที่ผมมั่นใจ damage อะคือเราก็เห็นไปแล้วกับตาไงเราเห็นไปกับตาอยู่แล้วครับ อย่างที่มันทำไปอะสามสิบล้านง่ายๆเลยฮะ สามสิบล้านง่ายๆเนี่ยมันควรจะมากพอในการแบบอย่างน้อยเจเนมบ้าต้องเกือบตายอะผมว่า อยู่ที่ประเด็นปัญหาของมันอย่างเดียวก็คือ เบิ้ลไม้ตายครับอันนี้คือจุดเดียวเลยเพราะว่าเบิ้ลหนึ่งครั้งเนี่ย damage มันมันได้มันเยอะมากด้วยความที่ว่าตัวมันเอง damage ต่อท่าไม้ตายหนึ่งครั้งมันก็หลักสามสิบล้านขึ้นไปอยู่แล้วสามสิบล้าน up ดังนั้นไม้ตายหนึ่งครั้งมาเลยสำคัญมากไง มันต้องแบบโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นตัววัดวัดใจเลยว่าแบบติดขึ้นมาคือแบบชีวิตมึงดีเลยอะอะไรแบบนั้น damage แม่งดีดจัดมาครับแปลงร่างไป ร่างสามมาแล้วก็มาครับ อาจจะขาดลิงก์ไปบ้างนะไม่มีลิงก์ร่างสามแต่ว่าลิงก์กับโกฮังก็ได้อยู่ถ้าลิงก์กับช่องกลางได้ไหม ก็ดูโอเคขึ้นนะ อันนี้บวก เอ ที เค Defense ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับให้โกคูเวอร์ชัน C นะครับโจมตีไปก่อน โกคูเล่นช่องหนึ่งได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่ตายแน่นอนนะครับแล้วโกคูสามแล้วก็ช่องกลางไปทีเนี้ยอ่ะ มาลองดู damage กันว่าจะเอาถึงไหมฮะ ถึงแหละ ถึงแหละ ถ้ามันขี้กันบ่อยนะ ขอแค่อันอย่างน้อยผมคาดหวังว่าถ้ามันตีไม่ตายสามครั้งอ่ะอ่ะฝากฝากไข้ได้อยู่ ฝากไข้ฝากผีอะไรได้ ตีตีไม่ตายสามครั้งอ่ะน่าสนใจสามสิบห้าล้านดอกแรกยัดเข้าไปใส่ซุปเปอร์จาเนมบ้าครับปั๊บ เตะ แล้วก็ขึ้นเต่ายัดเข้าไป คีแล้วหนึ่งนะฮะเบิ้ลไม้ตายมาแล้วเบิ้ลตั้งแต่ครั้งแรกด้วยรอบนี้มีสิทธิ์ว่ะมีลุ้น ดีดเป็นสามสิบเก้าล้านครับ ยัดเข้าไปอีกดอกหนึ่งแล้วคีไหมคีแล้วอีกดอกธรรมดาสิบสามล้านจากเส้นทางธรรมดาอีกสิบสามล้านแหมเรียกได้ว่ามาทาง balance เฉยเลยว่ะมาสาย balance ซะงั้น ไม้ตายยัดเข้ามาไม่น่าเข้านะ มาหลักสิบนะครับในคำที่ว่ามันมันได้ยิงไม้ตายมันก็โอ้โห defense มันเด้งเยอะมากจังหวะเนี้ยบวกกับมีการ์ดบวกกับ item ของเราด้วยก็เลยเข้ายากแหละอย่างที่เห็นนะครับว่า damage ของเขาเนี่ยก็เยอะมากๆเลย แต่ว่าเพื่อนร่วมทีมมันทำ damage ช่วยไม่ไหววะ ไม่ตายด้วยเนี่ยนิดเดียวเบิ้ลเจ็ดล้านได้ไหม ตัวฟรีอีกรอบหนึ่ง <laughs> โดนเตะตายปะวะอย่าอย่านะอุ้ย รอด ผ่านด่านครับผม ต้องขอบคุณบารมีจากโกคูสามสีเหลืองเลยนะฮะที่มันช่วยทำ damage ไปได้มหาศาลขนาดนั้นนะครับนั่นแหละนี่ก็คือความแรงความแข็งแกร่งของโกคูสาม EZA ของเราบอกแล้วว่าสิ่งที่โคตรเดือดโคตรชูโรงคือ damage นี่แหละฮะสามสิบล้านง่ายๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตลกเลยสำหรับผมนะครับนี่คือตัวละครสุดยอด EZA แห่งยุคเลย ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการเปิดปีที่แบบว่าอลังการงานสร้างมากๆขนาดตัว EZA ต้นปียังขนาดนี้นะครับไม่รู้ว่าตัวฉลองสิบปีมันจะได้ขนาดไหน มันจะแบบว่าทะลุ dimension ไปเลยไหมอะไรอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวมารอดูกัน นะเป็นตัวละครที่ damage ไม่ต้องพูดถึง เทพเจ้านะครับแล้วก็ด้านป้องกันเนี่ยหลังยิงมันจะถึกมากๆรวมไปถึงการเล่นในระยะเกมยาวก็เล่นได้เพราะว่ามีความสามารถ late game มารองรับให้ในร่างสามเพราะว่ามีลด damage มีหลบอะไรอย่างนี้นะครับต่อจำนวน turn ที่ผ่านเอาง่ายๆคือยื้อไปนานๆน่ะ damage มัน drop จริงแต่ว่ามันก็ยังคงเล่นได้กับการที่ว่ามันเพิ่มความถึกของตัวละครขึ้นมาอะไรแบบนั้นนะครับเพราะผมมองว่า ขาด damage หก turn แรกไปอ่ะมันก็คงทำ damage ได้หลักยี่สิบล้านได้อยู่คุณพอ get ภาพปะมันก็ไม่น่าเกลียดมันก็ยังคงตึงอยู่เหมือนกันอะไรแบบนั้นนะครับก็เช่นเคยนะครับใครมีความรู้สึกยังไงกับการลองสัมผัสตัวละครนี้หลัง EZA ไปแล้วบ้างใครลองเล่นมาแล้วบ้างนะครับรู้สึกยังไงก็มาลองคอมเมนต์บอกกันได้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับบูเด็กแดง EZA นะครับไปแล้วครับง่วงนอนแล้วไม่ไหว <laughs> บ๊ายบายครับ